ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาตึกกระดุงพี่น้องไว้มาเบิ่งน้ำดูนี่ น้ำขึ้นรอบนี้โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง ท่วมหมดเลยปะ โอ้ท่วมคัก ตายหมดแล้วเข้าพี่น้องเลย แบบนี้ ท่วมคักได้ น้ำขึ้นไหลนะรอบนี้ ขึ้นไหลแห้ง มาตึกกระดุงพี่น้องเลยมาลองมึง งวดนั้นแห้งเมื่อไรได้บนน้ำบ่ไหลเลยได้พี่น้อง มางวดนี้ปะโถบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยมึงน้ำ ไหล ไหลแห้งคัก ปุด พี่น้อง ไหลคัก ในบล็อกคอนเวิร์ตนี่ โอ้ในรอบหลายปีพี่น้องเอ้ยแต่ก็เห็น หลายปีแล้วบ่เห็นแบบนี้ นี่ที่ตึกแถวนี้แหละนี่ น้ำมันจังบ่แห้งพี่น้องเอ้ย เอากระดุ้ง น้อยตึกคือเก่าแหละกระดุ้งหกศอก กระดุ้งถี่พี่น้องเอ้ย เผื่อได้ ไปมก มาพี่น้องมาลองมึงดู เดี๋ยวเตรียมกระดุ้งก่อนมานี่ มา ลองมึงดู อึ๊บ โอ้พอคล่องได้นี่เนาะ เออพี่น้อง อ้าทุก พูดพูดอะ พูดอะพูดอะพูดอะโอ้จังสีไข่ละบอก โอ้คือสิหมานแล้วมือนี่ ได้มัดกูป่าลูกปลาโทงก็มีพี่น้องเลย อืมใครอยู่ใครอยู่เป็นนี่ โอเคอยู่ เดี๋ยวสั้นขี้เหงื่อก่อน ขี้เหงื่อขี้ยกใบไม้ใบตอก อ่าคือคาอยู่หันซะ บอกก่อนพี่น้องเลย โอ้คืออยู่ดอกพี่น้องเอ้ยคันเป็นในนี้ได้ คันเป็นคือแบบบาทนี่ ใครอยู่ เอากอทางเทิง ต้อง แต่งไหมทางเทิง เอา นี่ รู้บาทนี่ลองเบิ้งพี่น้องเลย มาพี่น้อง ย่อดูดูจักหน่อย พูดอะพี่น้อง โอ้ เอางานนี่ ฟุกเลยล่ะงานนี่ครับเป็นไงนี่ อืม อืมพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ คักเบ็ดนี่ อืม ปลาทูทงก็มีได้พี่น้องเอ้ย น่ะ เอา หญ้าออกก่อน หญ้ามันเข้ากระดุ้งไหล เอา คืออยู่ดอกคันเป็นไงนี่ เป็นตาอยู่ดอกแบบนี้พี่น้องเอ้ย โอ้น้ำมันก็ไหลขนาดเลยพี่น้องเอ้ย พอมันนี่พูดนะเบิ่งพูดอะ พูดนะในบล็อก ไหลออกมาจากบล็อก มาแต่ฝั่ง ทางฝั่งนั้นพี่น้อง ไหลลงพี่ เอา ไหลคักน้ำก็ได้ อือ ไปก่อนอึ๊บ อึ๊บเอาเป็นได้ไหนอืมยังอยู่ยังอยู่ ยังได้การอยู่ ยังคืออยู่ <laughs> ดี โอ้ปลาขาวปลาทูโทง นะมักปลาทูโทงนี่นะ หลาย งาน เอา อืม เอาเบิ่งดูพี่น้องเอาอีกดู มันคือเก่าอยู่บ่ อืมยังคือเก่ายังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่ ปลาหักตัวใหญ่บาทนี่ เออ ปลาตัวใหญ่อยู่บาทนี่ ห่าน อืมโอ้ งาน อืม มันวางมงเลิกโคตรเมื่อกี้เอาเอายับขึ้นจักหน่อย พี่ เอาบาทนี่ ท่วมหมดแล้วพี่น้องเลยโอ้ เห็นหมดเราโลด ตายหมดเลยล่ะเข้าก็ได้ เฮ้ยไปซื้อเข้ากินละปีนี้ จังแม่นน้ำปีนี้โทษซะ เอา ยอกระดูกอีกก่อนอึ๊บ เป็นไง ห่านยังได้อยู่ยังได้อยู่โอ้ป่าโถโทงได้พี่น้องเอ้ย ป่าโถโทงได้บาทนี่โอ้หิน เดี๋ยวฝั่งนี้ตักเอา โอ้มักขนาดได้ป่านี้พี่น้องเอ้ย <laughs> คัก ตากแดดพี่น้องเอ้ยคักกะแท้ ห่าน ใครอยู่แบบนี้พี่น้องเอ้ย คืออยู่ เอา หญ้าออกก่อน เอา งาน ลองเบิ่ง บาทนี่ เอา โอ้หญ้า โอ้ยังได้อยู่ดอกพี่น้อง โอ้ย ปลาโทงตัวบักใหญ่บาทนึง อืม ปลาโทงได้ปลาโทงนี่โอ้คักมักแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ปลานี่ ดีใจแล้ว <laughs> คือแล้ว คันเป็นนี่นี่ อึ๊บ เอา มา อึ๊บ อยากนักหน่อยจังหน่อยว่ากระดุงมันถี่พี่น้อง ฮะดีปลายังอันนี้ ปลาขาว โอ้ ใครอยู่ใครอยู่ รุ่นนี้ ขาวหน้า ปลาขาวหน้า เอา มาบาทนี่ เด้อ มีอยู่บ่เฮ้อ คือเห็นตัวนึงปลายังอันนั้นปลาข้อ โอ้ ปลาปลาปลาข้อปลาโททงน้อย อืม <laughs> อ่าน มันดี เอา ในการอยู่ดอกซ้ำนี่ คืออยู่คืออยู่ บาทนี่ก็ได้ เอาโอ้มันจะคาป่ายไหม ทางทึง อืม อืม โอ้กระดุงอยากยก ที่มันบ่ลาบบ่อันนั้นมันสั่นโพด มา อึบ คือบ่เออฮะดี <laughs> โอ้ได้การอยู่ เออ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เออ ไผอยู่แบบนี้ พอได้กินอยู่ดอกคันเป็นแน่นี่ เอา คืออยู่คืออยู่ อ่า โอ้ยมันบ่ได้เอาออกมันสูง มันขึ้นบ่ได้ เอา ลองมึงดูบาทนี้ก็ได้เอ๊บ มีปลาบ่ หรือจังใดเฮ้อคือเงียบสั่นโอ้มีสองตัว <laughs> โอ้ไปไทยได้ เออไปไทยพระตัวใหญ่ดี สองตัว เอา อืม มา อึบ คือบ่เลย คือบ่เลยโอ้นี่จะปลาโถโทงตัวเดียวพี่น้อง เออนี่แหละมักขนาดแบบนี้ นี่จังสิ มักแบบนี้พี่น้องเอ้ย คักหลาย นี่ละมักแน่นี่ละ <laughs> อืม มา ยกดูๆจักหน่อย ช่วงนี้ นานผู้ดี ผู้ดีพี่น้อง ผู้ดีผู้ดี ไม่หยังอันเนี้ย ปลาโถปลาโทงก็มีอยู่ได้บาทนี้ก็ได้ใครอยู่ ใครอยู่ใครอยู่ใครอยู่ <laughs> เอา เอา พี่แบบนี้พี่น้องเอ้ยคืออยู่ดอก ผมบ่ได้ค่า โอ้ยบ่ได้เอาไม้ออก บ่ได้เอาผ้ามาตัด มาลองมือก่อนนะ
เออ
ลองมึงดู
เออ
นะ
เด้อ
ดีฮะดีฮะดีจังสิเลย
เออ
ตุเถื่อได้เถื่อบอ
เออ
มันบ่ได้ได้คู่บาทเลย อืม
ผมอย่างนี้เจ้าของไอ้ตัวเนี่ย อ่าแล้วผู้ใดบ่มีผู้ยกบ่
ทางไหน
ทั้งแกน่ะ
จักพออีน้ำหมอเห็นมาเลยมือนี่
ผมพออีน้ำบ่
อืม
อืม มาซุมือบ่
สากก็มาลองนี่นะตั้งแต่น้ำขึ้น ทีแรกผมมาลองเมืองอยู่ช่วงนั้น
บ่
อืมบาดนี้น้ำไหลช่วงน้ำไหลนี่บ่ได้มาสากก็มาเบิ่งนี่
อืม
เป็นไหนไดวะ
เอาเลยเลยก็บ่
โอ้ยบ่ได้เกี่ยวแล้ว ปีนี้แล้วแหละบ่ได้เกี่ยวแล้วละเข้าหันจะไปขึ้น
เลยเลย
เอ้า หืมมาดิเออใครเนี่ยปลาโทงตัวนี้ใครใหญ่เนี่ย <laughs> นะ เพิ่นอยาก คาบโลดได ตักบ่ได้เด้ปลาโทงอันนี้ อืม อืม มาเอาอีกดู อู้ หญ้ามาขนาดแทบัน ถึงป่าถึงหญ้าเอา หนา โอ้ ป่าคาบของก็มีเนาะ อืม หน้าออกก่อน เอา มา อึ๊บ อือฮะดีพี่น้องใครอยู่ใครอยู่ยังใครอยู่ยังใครอยู่ แบบนี้ อันนี้ ได้การอยู่ ยังพอได้อยู่ ยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่ อ๋อ อ่ะ อืม นี่บอก อะดี โอ้ยังได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ย ยังหมานอยู่ยังหมานอยู่ นาน อ๋อ เด้พี่น้องได้หลายเติบได้ นี่ใครในอยู่มือนี่ ได้การอยู่ นี่ดิ ปลาก็ได้ปลาโดดโท่งกันหลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เอาเอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ